สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับผมคนฟากชีคือเก่า มื้อนี้ลงมานาคือเก่าครับ มาเบิ่งข้าวนาปรังครับ มื้อวานเอาน้ำใส่ มื้อนี้พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งครับ บรรยากาศท้องทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ข้าวนาปรังงามๆ พี่น้อง ครับ ก็สิพาพี่น้องย่างเบิ่ง เลาะเบิ่งข้าวนาปรังครับ มื้อวานนี้เอาน้ำใส่เบิดมื้อ มื้อนี้เลยมาย่างเลาะเบิ่ง มาล็อกน้ำไว้นะครับ จะพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ช่วงยามแลงครับ เบิ่งข้าว นี่หม่องสามกำลังขึ้นครับ ข้าวงามๆ ถืกปุ๋ยครับบัดนี้ หว่านไปสี่สอบ สูตรแตกกอ นี่หม่องนี้ก็สามครับนี่ กำลังขึ้นเลย ม้วนถอกก็มี ม้วนออกรวงแล้วก็มีครับ จักมันพันธุ์อิหยังเนี่ย ข้าวแกมก็บ่จัก นี่ครับ ก็มาปิดน้ำไว้ ล็อกน้ำไว้แต่ละไฮ่ น้ำสิไหลไปอยู่ทางใต้เบิดครับ เดี๋ยวย่างพาพี่น้องย่างเบิ่งอีกครับ นี่เบิ่งหาข้าวไฮ่นี่บัด งามคักบัดนี้ กำลังแตกกอเลย น้ำหลายๆ น้ำหลายคักบัด คือจะเอาครั้งสุดท้ายแล้วคือ เดือนหน้าน่าจะได้เกี่ยวแล้ว พุ่นหนาเติบเลยข้าวไฮ่นี่ โอ้ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ประมาณบ่าย 4 โมง พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่ง เอาน้ำเบิดมื้อวาน ใส่แล้วลงมาเบิ่งอีก มาปิดน้ำไว้ ย้านน้ำมันไหลลงไปนาเขาเจ้าเบิดทางพุ้น นี่เบิ่งข้าว โอ้ แตกกอแล้ว พุ้น นี่ครับ นี่ ออกรวงแล้วก็มีเด้นี่ จักมันพันธุ์เดียวกันหรือบ่แม่น นี่ งามคัก นี่ แต่ขี้ห่างๆ นี่นี่ ขึ้นมาแล้วหนาตึ๊บเลย นี่แฮงคักนี่ น้ำไหลอยู่ ปิดคันแทไว้นี่ น้ำมันล้นไป นี่ตรงนี้ น้ำล้นไปนาเขาเจ้าทั้งหมด หม่องหั้นล้นบ่ นี่ หม่องนี้ก็บ่ล้นนี่ ถ้าหม่องนี้ขาดนี่ไปได้หมดเลยน้ำ ปิดใหม่ไว้ บ่ขาดหรอกนะ เอาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับ ครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิลงมาพาพี่น้องย่างเบิ่งเลย ไปจะได้เกี่ยวแล้วคือ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ